พอเจอพระองค์นี้ผิดเพี้ยนก็เพราะเซียนพระอีกแหละเพราะเซียนพระจะพูดว่าอะไรมีพระทิพย์หลวงพ่อโสธรปางมารวิชัยหลวงพ่อวัดไร่ขิงแต่ไม่รู้ว่าพระประธานในประเทศไทยแต่ละวัดเขามีทุกวัดดังนั้นพิมพ์นี้จริงๆไม่ใช่หลวงพ่อโสธรครับองค์นี้คือพระประธานในอุโบสถวัดระฆังแต่เซียนพระรู้จักแค่หลวงพ่อไร่ขิงหลวงพ่อโสธรยืนอุบาทกับบ้านแหลมโมเลิกเรียกว่าหลวงพ่อโสธรว่ากล้วยรับรองไม่สับสนและชัดเจนขึ้นแน่นอนอันนี้เป็นพระประธานในอุโบสถพระประธานยิ้มรับฟ้า เมื่อวานก็มีพรรคพวกพี่ๆเซียนพระที่รู้จักกันตั้งแต่อยู่สมัยอยู่บนห้างพันทิพย์งามวงวานก็ได้ฝากพระเครื่องลงมาให้ผมเช่าเป็นพระสมเด็จและผมก็เชื่อว่าไม่ได้ต่างกันมากสำหรับนักเล่นพระที่มีทรัพย์สมบัติเก็บออมไว้เป็นพระเครื่องสำหรับเซียนพระนะถ้าเกิดว่าเป็นคนอาชีพอื่นๆก็อาจจะเก็บออมเป็นทองคำเก็บออมเป็นโฉนดที่ดินเก็บออมเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นเงินฝากก็แล้วแต่แต่ด้วยความที่ว่าเซียนพระเนี่ยเขารู้ว่าพระแท้มันมีค่าและมีข้อดีกว่าทรัพย์สินอื่นๆเพราะว่าเซียนพระเนี่ยเขาดูพระเป็นเขารู้ว่าพระแท้มีค่าไม่ได้หมายความว่าพระทุกองค์มีค่านะเซียนพระนั้นรู้ว่าพระแท้มีค่าและเพิ่มมูลค่าประกอบกับสามารถที่จะเพิ่มชื่อเสียงหน้าตาในสังคมได้คราวนี้ก็ย้อนกลับมาว่าคุณทำไมบางคนเก็บพระแล้วพูดภาษาแบบไม่ต้องปฏิบัติไม่ร่ำรวยเหมือนเซียนพระก็คือเซียนพระเขารู้แท้เก๊ไม่พอนะเซียนพระเขารู้ด้วยว่าพระอะไรประวัติชัดเจนพระอะไรหายากพระอะไรที่มีกลุ่มคนเล่นจริงๆหรือมีตัวซื้อคนซื้อเก็บสะสมจริงๆรู้ระยะราคารู้ว่ากลุ่มใครเล่นจริงและมีใครเข้ามาสะสมพระแบบเป็นนักสะสมจริงๆไม่ใช่นายทุนปั่นราคาเราย้อนกลับไปดูตัวเราว่าทำไมบางคนเก็บพระเต็มบ้านแล้วไม่ประสบความสำเร็จคือ1เก็บได้พระเก๋2ว่าพระเครื่องมีประวัติจำนวนการสร้างเท่าไหร่ก็เผลอไปเก็บพระที่ปั่นกระแสไม่ใช่พระทุกองค์จะมีคุณค่าหรือมูลค่าอย่างแท้จริงนะไม่รู้แท้เก๊ก็เก็บโดนพระเก๊ไม่รู้ว่าประวัติการสร้างจำนวนการสร้างก็เผลอไปเก็บพระที่เป็นพระกระแสไม่มีกลุ่มเล่นหาแล้วถามว่านักสะสมที่ประสบความสำเร็จมีไหมพี่โอ๊ตเยอะแยะ
K-Check แอปเช็คพระคุณภาพอันดับหนึ่งตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า 20 ปี รู้ผลทันทีภายใน 24 ชั่วโมง แท้ปุ๊บ รับฟรีทันทีใบเซอร์ดิจิตอลการันตีพระแท้ ใช้งานแอป SK Check ตอนนี้ลูกค้าใหม่รับฟรีทันที 100 บาท เพียงแค่เติมเงินครั้งแรก 200 บาท
คราวนี้ผมก็ย้อนกลับมาที่พี่ๆเพื่อนๆว่าเซียนพระเนี่ยเมื่อเขารู้ว่าพระแท้รู้ข้อมูลประวัติพระเซียนพระเขาจะซื้อพระไว้ก่อนครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะอาจจะไม่ได้ฟังโมเมนต์แบบนี้นะเซียนพระเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อแล้วขายเลยเหมือนร้านทองอ่ะซื้อทองก็ไม่ได้หวังว่าจะขายเลยอันนี้มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของพระเครื่องซึ่งมันแตกต่างจากศาสตร์การพาณิชย์อย่างอื่นเซียนพระเนี่ยเขาเดินสนามทุกวันเขาไปเจอพระหนึ่งองค์อ่ะหนึ่งเขารู้ว่าแท้หรือเก๊ 2เขารู้ระยะเล่นพระ10,000เจ้าของเปิด 15,000เซียนพระไม่ซื้อนะคนที่ออกสนามพระหรือเซียนพระไปทุกที่ที่มีพระเครื่องเนี่ยเจออะไรที่ราคาซื้อได้เขาซื้อเก็บไว้ก่อนดังนั้นทำไมเขาจึงกล้าซื้อเก็บเพราะเขารู้ว่าของที่เขาเก็บเนี่ยมันเหมือนทรัพย์สินเงินออมแล้วประกอบกับเวลาผ่านไปเนี่ยพระเครื่องที่เขามีข้อมูลมีความรู้ว่าเป็นพระแท้เป็นพระที่มีกลุ่มเล่นอย่างแข็งแรงมีจำนวนการสร้างที่น้อยหายากเนี่ยและก็มีประสบการณ์บอกเล่าค้ำไว้เนี่ยพระแบบนั้นจะเพิ่มมูลค่าทุกปีไม่ใช่พระทุกองค์มีมูลค่าต้องเป็นพระแท้จึงมีมูลค่าไม่ใช่ว่าพระแท้ทุกองค์จะราคาขึ้นต้องเป็นพระแท้ที่มีประสบการณ์ยืนยันการันตีเป็นพระแท้ที่ทันหลวงพ่อองค์นั้นหรือวิธีไหนๆเสกที่ชัดเจนจำนวนการสร้างชัดเจนและมีกลุ่มคนนิยมเล่นหาสะสมชัดเจนอันนั้นก็คือจะเป็นคุณสมบัติของพระที่นักสะสมเนี่ยรอว่าเมื่อไหร่จะมีแท้ๆเข้ามาเขาจึงแย่งชิงกันสะสมปัญหาจากวงการพระเครื่องปัจจุบันเป็นเพราะว่านักสะสมไปเจอ18มงกุฎไม่ได้เจอเซียนพระนักสะสมเนี่ยไปเจอคนถือกล้องส่องพระคิดจะเป็นเซียนพระไปเจอ18มงกุฎก่อนที่จะเจอเซียนพระ 2ไม่ได้ศึกษาก่อนสะสมผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะที่เป็นคนชอบในพระเครื่องอ่ะอะไรที่ทำให้รอดพ้นจากปัญหาจงศึกษาและให้ความสำคัญเป็นเซียนหรือเป็นพ่อค้าคุณจะรู้ต่อเมื่อคุณดูพระได้คำว่าดูพระได้ไม่ใช่แค่แท้เกนะดูได้รู้ประวัติหลักเกณฑ์หลักการง่ายๆถ้าเกิดคุณยังฝึกดูพระไม่เป็นหรือไม่มีเวลานั้นจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเป็นเซียนคนไหนเป็นพ่อค้าคุณถามแล้วเขาตอบคุณได้ไหมก็ยังพอช่วยได้ประมาณสัก 10% นะและอีกทางหนึ่งคือง่ายๆเลย 50% เลยคุณไปย้อนดูประวัติเขาก่อนว่าประวัติของเขาเป็นคนเล่นพระจริงๆไหมไปย้อนดูว่าคนเนี้ยไม่ใช่อยู่ๆตั้งขึ้นมา2ปีบอกเป็นเซียนแล้วก่อนหน้านั้นไปอยู่ตรงไหนมาผมเป็นเซียนตัวจริงปลอมตัวมาก็อย่าเพิ่งเชื่อไปดูโปรไฟล์เขานะว่าเล่นพระจริงไหมหลังจากดูโปรไฟล์เขาว่าเล่นพระจริงไหมก็มาถามคำถามเขาถ้าถามคำถามเขาตอบได้คุณก็จะสามารถมั่นใจสบายใจด้วยตัวคุณได้ว่าเขาเป็นเซียนพระจริงๆไหมช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่อย่างผมอะพอเวลาหรือหลายคนเป็นคนดูพระเป็นแล้วอะถ้าเวลาถามเขาตอบได้ไม่ตรงกับความจริงอะเราก็รู้ว่าเช่าพระกับคนแบบนี้ไม่ปลอดภัยนะอย่าดูแต่ภาพอย่าดูแต่โปรไฟล์ถ้าภาพนั้นโปรไฟล์นั้นเพิ่งจะสร้างมาไม่นานอย่าชะล่าใจคุณต้องใจเย็นๆต้องไม่รีบซื้อพระไงไม่ใช่เห็นว่าวงการพระเก็บแล้วกำไรวงการพระซื้อร้อยขายล้านฟุกแล้วเข้ามาเพราะความโลภไม่ใช่เข้ามาด้วยศรัทธาพอเวลาเป็นชีวิตเซียนพระอีกขั้นหนึ่งที่เลยจะมีความรู้แยกแท้เก๊รู้ว่าพระอันไหนมีกลุ่มคนเล่นจริงไม่จริงรู้ประสบการณ์แล้วเก็บมันไปอีกขั้นหนึ่งมันคือขั้นหาประวัติหาประวัติหาพระดีที่ยังตกสำรวจไอตอนการหาประวัติเนี่ยมันได้ประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมพอเวลาเรา หาประวัติหาวิธีการศึกษาหรือถอดรหัสในเหรียญนะสุดท้ายเราก็ไปเจอพระที่ไม่รู้ที่แต่เป็นหลวงพ่อดังๆและประวัติการสร้างชัดเจนยกตัวอย่างพอลุง69พอรู้ประวัติจากพระหลักพันตอนนี้หลายแสนแบบเนี้ยก็จะเกิด moment นี้ขึ้นเรามันจะไม่เกิด moment นี้เลยถ้าเราไม่หาประวัตินะครับวันนี้ก็ไปถึง1องค์ที่ผมได้ซื้อมาวันนี้ป่ะเดี๋ยวไปดูกันนี่เลยวันนี้ผมซื้อพระองค์นี้ได้มาจากพระที่ขึ้นไปบนห้างพันทิพย์งามวงวานแล้วนักเล่นยุคเก่ามีนามว่าเฮียเสียงสำเลซื้อได้ก็ฝากมาให้ผมนี่พอเจอพระองค์นี้ผิดเพี้ยนก็เพราะเซียนพระอีกแหละผมก็เลยถามว่าอันนี้เป็นพระเครื่องวัดอะไรนี่คือคนรู้กับไม่รู้สมเด็จนี้คือพระสมเด็จในกรุงเทพเพราะเซียนพระจะพูดว่าอะไรมีผ้าทิพย์หลวงพ่อโสธรมีผ้าทิพย์ปางมารวิชัยหลวงพ่อวัดไร่ขิงรู้แค่นั้นไงแต่ไม่รู้ว่าพระประธานในประเทศไทยแต่ละวัดอ่ะเขามีทุกวัดดังนั้นพิมพ์นี้เรียกหลวงพ่อโสธรเนี่ยผมถามจริงเล่นหากันได้ชัดเจนไหมก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมหลวงพ่อกวยสร้างหลวงพ่อโสธรเกิดคำถามว่าแล้วทำไมวัดระฆังสร้างหลวงพ่อโสธรมันคนละวัดกันนี่จริงๆไม่ใช่หลวงพ่อโสธรครับองค์นี้คือพระประธานในอุโบสถวัดระฆังนี่พระประธานในอุโบสถวัดระฆังมีผ้าทิพย์ไหมดังนั้นเหมือนองค์นี้ไหม ดังนั้นไม่ใช่หลวงพ่อโสธรแต่เซียนพระรู้จักแค่หลวงพ่อไร่ขิงหลวงพ่อโสธรยืนอุบาทก็บ้านแหลมโอต่อให้เป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์ก็บ้านแหลมก็เหมือนที่คนคิดว่านี่พ่อกวยล่ะอันนี้ไม่ใช่พ่อกวยเพราะเก่ากว่าพ่อกวยนะเพราะเวลาคุณถามคนที่ไม่มีความรู้อ่ะเขาก็จะบอกพ่อกวยเขาก็จะบอกหลวงพ่อโสธรแต่ถ้าเอาในเรื่องราวของประวัติที่แท้จริงนี่คือพระวัดระฆังแล้วองค์พระที่อยู่ในพระสมเด็จก็คือพระประธานในอุโบสถวัดระฆังดังนั้นพระประธานปางสมาธิมีพระที่ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรทั้งประเทศดังนั้นองค์นี้จึงเป็นสิ่งที่ดีที่วันนี้ได้หยิบยกขึ้นมาพูดให้มันชัดเจนที่รุ่นเราไม่ต้องเอาไปเกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรไม่ต้องเรียกหลวงพ่อโสธรเลยรับรองไม่สับสนและชัดเจนขึ้นแน่นอนเลิกเรียกว่าหลวงพ่อโสธรพ่อกวยเลิกเรียกว่าหลวงพ่อโสธรปู่นาคแล้วองค์นี้เก่าไหมเก่าถึง100 ปีไหมถึง150 ปีไหมศิลปะไม่ถึงครับถามว่าถ้าพระองค์นี้จะถึง150 ปีได้เอกลักษณ์ของเชิงช่างอ่ะที่แกะเนี่ยมันต้องเป็นเชิงช่างที่คนเดียวกันที่แกะพระสมเด็จโตเอาแต่อย่างเงี้ยเชิงช่างแตกต่างไปจากคนที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโตองค์นี้จึงมีความเป็นไปได้สูงครับว่าจะเป็นวังหลวงสร้างนะเป็นได้สองที่คือเป็นวังหลวงกับปู่นาควัดระฆังนั่นแหละที่คนเห็นอยู่นี่คือลงชาติก็คือว่าหลวงพ่อกวยอ่ะได้ถอดพิมพ์พระหลวงปู่นาคไปแล้วปู่นาคเป็นเจ้าอาวาสวัดอะไรปู่นาคต้องสร้างพระพิมพ์พระประธานในอุโบสถไหมสมเด็จโตสร้างพิมพ์พระประธานในอุโบสถไหม แปลกตรงไหนอะเราจะเข้าใจว่าเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อโสธรแต่เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง องค์พระที่อยู่ในบ้านสมเด็จก็คือพระประธานในอุโบสถวัดระฆัง ประวัติการสร้างก็เป็นของวัดระฆัง สืบค้นศิลปะกับวัดระฆังสำคัญเก่าและที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีคนที่ได้รับมาจากวัดยืนยัน มันไม่ได้อยู่ๆก็เขี่ยกองมา100แล้วไปซื้อไป5 ล้านไม่ใช่ อันนี้ก็คือเรื่องราวของพระนะวัดระฆังที่ไปเรียกกันผิดว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรเนาะ อันนี้เป็นพระประธานในอุโบสถพระประธานยิ้มรับฟ้าก็จะต่างกันอีก อันนี้คือชาติ แต่ถ้าของทำเลียนแบบไอคนทำพระเก๊ยังไม่รู้เลยชาติคืออะไร สุดท้ายก็คืออะไรไปเอาสีมาทา มันก็คนละอย่าง จากนี้ไปองค์เนี้ยก็เลิกเรียกหลวงพ่อโสธรก็จะได้เข้าใจกันถูกนะครับ